爱护日月潭启明方ฮะ ที่นี่นะครับเรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา แต่ที่เรากำลังเดินขึ้นอยู่นี้นะครับ คือเขาพระสุธา <laughs> ปีนครับ มาไต้หวันนี่ปีนอย่างเดียว ปีนตั้งแต่เซิ่งเต๋อนะครับ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็ปีนอีกครับ ขอบคุณครับ ปีนอย่างเดียว ปีนปีนปีน
เขาเรียกผาสันผาสัน
ผาสันสันกิโกสัน สันมาก เขาทำอะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเขาคืออะไร รู้แต่ว่านะครับ ปีนแล้วก็ปีนครับ สังเกตคนไทยนะครับ อันนี้คนพม่าครับเอ้ยคนมาเลยครับ
คนมาเลย
คนมาเลยแล้วก็คนไทยครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ทุกคนใกล้จะหมดแรงแล้วนะครับ
这么样
ไม่ไหวแล้วครับ กลับบ้านครับกลับบ้าน
在经理都没有这样啊。
จะมารู้ว่า ทดสอบ
经理怎么厉害？
ทดสอบพลังอาหารเจนะครับว่า กินเจเราจะแข็งแรงแค่ไหน นี่ครับเราพาเจ้าสำนักมาเองครับ เจ้าสำนักบูลินของเรา
ชิดขวาชิดขวา
เขาบอกไม่ต้องหอบอะไรก็ได้นะครับ
不要跟我说，上辈子是为了找ห้องน้ำอ่ะ
นี่แหละที่คนใฝ่ฝันอยากจะมา
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
อยู่รถยินต่อเลย โอเค
洗手间啊。
又来洗手间。
又来洗手间。
洗手间两边走。